สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับสุภาพดีไลนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ จะมานำเสนอบ้านหลังสวยๆนะครับ ในย่าน แถวบางแคนะครับ อยู่ช่วงบางบอน1ไหม ที่หมู่บ้านนี่เลยครับหมู่บ้านสุขสันต์10นะครับ ห่างจากถนนใหญ่นะครับ ไม่ถึง1 กิโลนะครับ ตรงเข้ามาเลยครับด้านนู้นนะครับ นั่นคือถนนใหญ่ข้างหน้านะครับ ไม่ไกลนะครับ แล้วก็เดินทางแป๊บเดียวการสัญจรสะดวกสบาย ถนนนะครับ8 เมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูข้างในกันนะครับ ไปดูกันเลย
พอเข้ามาถึง โครงการนะครับ เห็นไหมครับถนนกว้างมากนะครับ8 เมตรนะครับสามารถจอดรถหน้าบ้านได้2คันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยนะครับพอเข้ามานะครับเห็นไหมครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับเราสามารถที่ปลูก พืชต่างๆได้นะครับ นี่เลย ใบชะพลูนะครับ ก็ปลูกได้นะครับต้นกล้วยนะครับทำให้บ้านเราร่มรื่นขึ้นนะครับเย็นสบายนะครับ เรามาดูด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือก็จะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะ เราไปดูกันเลย ข้างในเข้ามานะครับเราก็จะเป็นห้องโถงกลางนะครับมีโต๊ะรับแขกนะครับแล้วก็มีห้องอเนกประสงค์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะครับบิวอินให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีห้องน้ำด้านล่าง1ห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้น2ต่อเลยครับ ชั้น2พอเราขึ้นมานะครับซ้ายขวา ด้านซ้ายนี่ก็มีห้อง1ห้องแล้วก็ขวามือ1ห้องนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็มาดูโถงกลางนะครับชั้น2นะครับ แล้วก็อีก1ห้องเป็น3ห้องนะครับห้องนี้ซึ่งสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้นะครับทะลุไปหากันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังบ้านบ้างนะครับ หลังบ้านนะครับนี่เลยต้นมะกรูดนะครับ ปลูกไว้นะครับเจ้าของบ้านปลูกไว้ได้กินได้ใช้นะครับมีแท้งน้ำมีปั๊มน้ำให้พร้อมด้านหลังก็สามารถตากเสื้อตากผ้าได้นะครับ ด้านหลังมีสวนอีกแล้วนี่มะนาวครับซึ่งมะนาวตอนนี้ราคาแพงมากนะครับ มาอยู่บ้านนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องมะนาวครับมีแล้วนะครับ <laughs> เห็นไหมครับสุดยอดมากนะครับใครที่อยากได้เป็นเจ้าของใหม่บ้านหลังนี้นะครับก็ สามารถโทรติดต่อได้ที่ 097-261-4441 ครับติดต่อได้กับคุณสุภาพนะครับ
สำหรับโครงการนี้นะครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็จะมี เซ็นทรัลพระราม 2 นะครับ แล้วก็ โลตัสพระราม 2 แล้วก็มี เดอะมอลล์บางแค นะครับ แล้วก็โครงการนี้จะอยู่ติดกับถนนกาญจนาภิเษก นะครับ ก็อยู่ ห่างจากถนนหลักใหญ่ไม่ถึงกิโลนะครับ ประมาณ 800 เมตรนะครับ แล้วก็ ถนนทางเข้าหน้าหมู่บ้านเนี่ยติดถนนใหญ่นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับ พอเข้ามาในโครงการนะครับ ถนนกว้าง 8 เมตรนะครับทำให้การเดินทางสะดวกสบายนะครับ
언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back.